มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจที่น่ารักของพ่ออีกแล้วนะคะ วันนี้พบกันวันที่
18 แล้ว
18 มากันแบบค่อนข้างเช้าแล้วก็ตรงเวลามากๆเลยนะคะ วันนี้เอารถ คันนี้มาปลอบอกปลอบใจใครที่พลาด MU-X สีเทาแลมโบลงชุดแต่งมาแล้วสวยๆนะคะ
อ่า
วันนี้ก็เลยหาให้มาแบบ ให้ลูกค้าไม่งองแงนะ
เอามางอ
เอามาง้อ เกี่ยวก้อยหน่อยกินดีกันกินดีกัน
อ่า
<laughs> ลูกค้าบอกปยอมากนะคะอ่ะไม่เวลา เราเริ่มไลฟ์เราต้องฮึกเหิมนิดนึงฮึกเหิม energy <laughs> มิวบอกแม่ หนูว่าแม่ล้นน่ะ สมองใช่ไหมอ่ะคันนี้นะคะเข้ากับชุดเข้ากับธีมวันนี้เลยดู
อ่ะ เอาเท่
เป็นลุคเท่ๆเป็นลุคเท่ๆเป็นลุคเท่ๆ เป็นอะไรก่อนดิฉันชอบไลฟ์สดกับน้องมิวนะดิฉันพูดตรงๆรู้สึกเข้าขากันมาก
ๆค่ะ
รู้สึกว่าทั้งรับและทั้งส่งทั้งรับและทั้งส่งได้ดีกันเลยนะคะอ่ะเข้ามาเราฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยพี่ขวัญมีอะไรให้ช่วยไหมคะ ช่วย ตัวนี้ บอกเลยนะพี่ขวัญสีขาวนี้ดีมาก Premium Safety กล้องรอบคัน360องศาอ่ะดิฉันกำลัง present คันอื่นอยู่นะเมื่อกี้อ่ะคันนี้ก็เหมือนกันนะคะตัวนี้เป็น Isuzu Mu X นะคะตัวนี้เป็นปี 2022 จด 2565 ตรงรุ่นนะคะรุ่นนี้ป้ายแดงรอของไม่ต่ำกว่า 3 เดือนนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น Ultimate 1.9 ไม่ 4 wheel นะคะราคาป้ายแดงอยู่ที่1 ล้าน ค่ะ
1,590,000 บาท
1,590,000 บาทนะคะสีบอกชัดๆเลยนะคะเป็นสีเทาดำ
อ่า
สีเทาดำไม่บอลนะแล้วก็ไม่ดำเป็นสีเทาดำนะคะเลขไมล์น้อยๆสภาพรถสวยๆวันนี้รถเพิ่ง landing ถึงจังหวัดเชียงใหม่มาประมาณแค่วันเศษๆยังไม่ได้ปล่อยช่องทางไหนวันนี้หนูเอามาให้กับลูกค้าแฟนเพจที่น่ารักของหนูวันที่ 18 และโปรโมชั่นตอนนี้จองเพียง7บาทดาวเพียง7บาทออกรถเพียง7บาท
ค่ะ โอ้โห
นะ ของแถมอ c เซสซอรี่ชุดแต่งให้ทั้งหมด7อย่างด้วยกันว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังพรมบราบราบรา1 2 3 4 อ c เซสซอรี่แต่งรถข้างในนะและตอนนี้ warranty นะคะศูนย์คันนี้มันเหลือ
อ่ะยังเหลือ
คันนี้มันเหลือแน่นอนนะคะเพราะด้วยความที่รถเพิ่งออกได้แค่ โอ้โหพี่มิวปีเองอะ
อ่ะ
นะแค่นั้นเองนะคะมาวันนี้มา preview กันเลยนะคะสำหรับใครที่หารุ่นนี้อยู่ไม่อยากได้แต่งบางคนอาจจะดูสีเทาแลมโบบอกว่าเฮ้ยมันแต่งเยอะไปแต่งจัดไปอยากได้เดิมๆ
อ่ะเรียบเรียบ
แต่บางคนบอกว่า ขับเดิมๆนะยอมเดินดีกว่า
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบเลยจริงๆนะคะค่ะคันนี้เอาแบบเดิมๆไปนะคะตัวนี้นะเดี๋ยวพี่มิวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเธอจะโดนชน มาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆนะคะที่ใส่เป็นลายเส้นของ Isuzu นะ Isuzu รุ่นนี้เป็นการปรับโฉมเปลี่ยนลุคเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยน body เปลี่ยนเครื่องยนต์และที่สำคัญเหมือนเป็นการ rebrand ของตัวเองขึ้นมาทำให้ดูมีมูลค่ามากกว่าเดิมยิ่งขึ้น
อ๋อ
ปกติและ Isuzu นะพุ่งตรงเลยว่าไม่ต้องทำตลาดก็ขายได้อยู่แล้ว
ใช่เลย
ครองใจคนไทยมากๆเลยแล้วตอนนี้ต่างชาติก็หันมามองยี่ห้อ Isuzu เหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นรถที่เครื่องแบบ มันแบบเรื่อยๆมาเรียงๆ
อ่า
ออกตัวอาจจะไม่ปูดปาดเหมือนยี่ห้ออื่นๆแต่บอกเลยว่าพอได้เครื่องติดแล้ว ชึ่งไปนานๆเลยนะคะอ่ะตัวนี้กระจังหน้าสวยงามมากนะคะเป็นกระจังหน้าสีเทาด้านนะคะแล้วก็ถูกตกแต่งไหลมาด้วยโครเมียมนะคะสวยงามนะคะถูกตกแต่งด้วยนะคะ
อ่า
piano black นะคะด้านในนะคะที่เป็นคลื่นๆทำให้รถดูมีมิติและดูมี curve มากยิ่งขึ้นถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนไล่หน้าไล่ดั้งมาแล้วเรียบร้อย นะตัวนี้นะคะอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะคะเป็นปกติของรถมือสองที่ยังไม่ได้มีการเคลียร์ชิ้นสีแม้แต่ชิ้นเดียว
อ่า
โอ้โหอ่ะตัวนี้นะคะ body ของรถนะคะจะเป็น body สีเทาดำนะคะ ชิ้นล่างนะคะกันชนหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีเทาดำสีตรงรุ่นนะคะและที่สำคัญนะคะคันนี้ยังไม่เคยมีการแกะชิ้น ล่างหรือชิ้นข้างออกจากกันเพื่อพ่นสีแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะตัวนี้เซ็นเซอร์หน้านี่ติดมาให้1ติดมาให้2ติดมาให้3ติดมาให้4 4จุดด้วยกันนะคะใส่ไฟนะคะเขาเรียกว่าไฟ ตัดหมอกที่เป็นหลุมหลอด
คุณชัยยศบอกว่าผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับ
LED ถามราคากันเลยใช่ไหมคันนี้ผ่อนเดือนเท่าไหร่อ่ะพี่แอดมินขอคำนวณให้เพื่อนหน่อย
อ่า ขอแอดมินคำนวณหน่อยนะคะ
แอดมินคำนวณดอกเบี้ยพิเศษเอาจัดเต็มฟรีดาวน์84 งวด 7 ปีดอกเบี้ย 2.99% ถูกมากในประเทศไทยนี้
นี่
และตอนนี้เดือนนี้ยังได้อยู่นะ
ยังได้อยู่นะคะ
ดิฉันบอกแค่นั้นแหละนะคะขอเพียงแค่เครดิตดีนะคะไม่ติดเครดิตบูโรขอย้ำเลยนะขอเครดิตดีได้ดอกเบี้ยนี้แน่นอนอ่ะพูดถึงต่อนะเดี๋ยวรอราคาแล้วน้องมิวบอกพี่เพยนิดหนึ่งนะคะโคมไฟหน้านะคะใส่กริบนะคะมาพร้อมกับโคมไฟหน้าขนาดใหญ่ Isuzu Lighting นะคะเป็นโคมไฟหน้า LED นะคะตัดด้วยความโฉบเฉี่ยวคล้ายๆแบบ Foxy Eye
อ่าสาวตาคมผมยาว
เนี่ยน้องมิวชอบมากเลย Foxy Eye นะคะ มาถึงด้านข้างกันอย่างที่บอกว่าคันนี้รถมันค่อนข้างที่จะเดิมพี่มิวถ้าได้ราคาแล้วบอกเพื่อนนิดหนึ่งค่างวดอะนะบอกเพื่อนนิดหนึ่งนะค่อนข้างที่จะเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยซุ้มลงซุ้มล้อตีโป่งตีโป่งไม่ได้ใส่มาให้ออกจากศูนย์มาแบบนี้เลยนะคะคันนี้ด้านล่างนะคะสังเกตเห็นได้เลยว่ากล้องพี่มิวเนี่ย ทะลุถึงรูขุมขนแล้วนะ
ชัดมากนะคะ
ภายในคือสวยงามนะคะไม่มีสนิมเกาะและที่สำคัญโช้คเชิร์กยังอยู่ครบนะคันนี้ด้วยความที่เป็นรุ่น
นะ
Ultimate นะเป็นรุ่น Ultimate ก็จะได้ตัวล้อแม็ก นะคะที่มีลายเส้นคล้ายๆกับตัวใบพัดเวลารถวิ่งอ่ะถ้าล้อแม็กลายนี้มันจะทำให้สวย
อ่า
หรูหราแล้วก็ ดูเหมือนปราดเปรียวมากขึ้นนะคะตัวนี้เพื่อเปลี่ยนยางให้ละ4เส้นหนูเปลี่ยนยางเป็นยี่ห้อ Bridgestone มาให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อรถกับหนูไปอ่ะไม่ต้องห่วงนะและไม่ต้องบอกเลยว่าของแถมยางของแถมคืออะไรยางเป็นหนึ่งในของแถมเลยค่ะหนูยกยางใหม่ใส่ให้หมดเลยนะแล้วก็ ตอนนี้คือเป็นปัญหามาก ไอ้ยางเก่าติดรถเต็มหลังร้านเลยนะคะ
ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 19,300 บาทค่ะ
19,300 บาทวันนี้สิ่งที่ลูกค้าจะได้จากเพ่ยคืออะไรนะการ รับประกัน warranty นะคะอย่างคันนี้นะคะเดี๋ยวเพ่ยเช็ค warranty ให้ว่ามันเหลือคงอยู่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าของศูนย์มันเหลือไม่ cover กับ 35,000 โลเดี๋ยวเพ่ย top up เพิ่มขึ้นให้
อ่า
เท่านั้นยังไม่พอตอนนี้จองเพียง7บาทดาวเพียง7บาทออกรถเพียง7บาทลูกค้าต่างจังหวัดยกมือขึ้น
อ่ายกมือขึ้น
เพียงแค่จองเข้ามาไป 3,000 เลยจ้ะ
โอ้โห
ลูกค้าเชียงใหม่เจ้ายกมือขึ้นเพียงแค่จองเข้ามาไป 4,000 เลยวันนี้
อ่า
และลูกค้าที่ถือสลิปเงินเดือนอยู่ในมือสั่นละไหม
อ่ะ
สั่นละไหมสลิปอะสลิปอะ
อ่า
ทำบริษัทอะไรเซเว่นซีพีโลตัสแมคโครบริษัทอะไรต่างๆก็ตามแต่นะคะหรือบริษัทวิน168 คาร์เซ็นเตอร์ก็ได้
อ่า
เอาไปเลย 5,000 บาท
โอ้โห
สุดไหม
สุดค่ะ
สุดนะสุดปังปังนี่ลูกค้าพี่ก๊อฟลูกค้าจะร้อนไหม ทุกคนไม่ฟังฉันเลย ไปต่อนะงั้นเราไปต่อกันนะอ่ะตัวนี้นะคะมือเปิดแบบอัจฉริยะนะคะเป็นมือเปิดแบบ
ต่อนะ
keyless นะคะแล้วก็หูกระจกมีติดไฟเลี้ยวมองข้างมาให้นะคะตัวนี้มาพร้อมกับ rack หลังคาขออนุญาตใส่ส้นตึกขึ้น rack หลังคาเลยนะ
อ่า
ว้าว สวยอะ
อ่า
สวยอะ สวยอะ
สาวแคมปิ้ง
เหมือนไหม
สาวลุย
นี่ฉันไม่รู้เลยนะว่าฉันจะไลฟ์วันนี้ฉันไลฟ์ MU-X
ๆอ่า
นะสวยงามมากจริงๆนะคะกระจกนะจากเดิมเพิ่งเคยพูดเกี่ยวกับตัวสีเทาแลมโบจำได้ไหมพี่มิว
ค่ะ
ว่ากระจกตัวบานหน้าของตัวสีเทาแลมโบมีรอยนิดนึงตอนแรกหนูไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะตอนแรกคิดว่าเป็นใบพัดตรงนี้แต่ไม่ใช่ใครที่เคยเอารถไปล้างแบบเครื่องออโต้บ้างระวังเด้อ
อ่า อ่า
ไอตัวเหมือนใบปัดอะไรสักอย่างของเขาอะโดนกระจก
กระจก
ไอตรงคันเทาแลมโบนะแต่อันเนี้ยเทาดำไม่โดน กระจกแท้ทุกบานนะคะนี่รับประกัน นะนี่ แท้ทุกบานเลยนะคะนี่สวยงามมากนะคะมาถึงด้านหลังกันดีกว่าเอกลักษณ์เฉพาะของ MU-X อันนี้มันเปลี่ยนทั้งหมดนี่เลยอะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะด้านหลังนะคะมาด้วยไฟท้าย LED แบบโฉบเฉี่ยวนะคะแล้วก็หลุมด้านล่างนะคะก็เป็นหลุมไฟทับทิมเพราะอะไรเวลาใครขับรถตามจะได้รู้ว่ามีรถอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วมีไฟเบรกดวงที่3มาให้อันนี้เป็น based on พื้นฐานที่รถ5ประตูรถครอบครัวต้องมีมาให้นะคะตัวนี้ใส่เซ็นเซอร์มาทั้งหมด4จุดด้วยกันนะคะแล้วก็สามารถเปิดได้หลายอย่างก็คือไม่ว่าจะเป็นเตะ
อ่ะ
แต่กุญแจไม่ได้มีที่หนูนะอันนี้หนูทำท่าเตะให้ไปได้
อ่ะเตะให้ดูเฉย
กับ มือเปิดอัจฉริยะ
อ่ะ
แต่ว่าจะบอกว่าเวลาการเปิดของเขาอะนุ่มนวลแบบผู้ดีมากๆมันไม่กระชากมัน อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ คืออยากให้ทุกคนเห็นภาพ
อ่ะ
นึกออกไหมอ่ะแล้วก็ด้านในสวยงามมากนะคะไม่ว่าจะเป็นซอกในต่างๆแต้มเมจิกอยู่ครบนะเอามือถูไปเลยนะเนี่ย
เนี่ย
ที่ฝุ่นเนี่ย
กล้องชัดมากนะคะ
กล้องชัดมากเนี่ยสติกเกอร์อยู่ครบนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบแต้มเมจิกโรงงานอยู่ครบไฟเดิมขยับไม่มีออกนะจ๊ะ อันนั้นซอกซ้ายอ่ะมาดูซอกขวากันบ้างดีกว่านะคะซอกขวานี่ สวยงามมากนะคะ
ความเดิมนะ
พี่ก๊อฟ เดี๋ยวเลื่อนมานี่ไหมเดี๋ยวพี่ไปตรงนู้นก็ได้ มันร้อนอ่ะ
ลูกค้าร้อนนะเอ็นดู
เอ็นดูลูกค้าไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวเราจะ move on ไปตรงนั้นแล้วลูกค้าแล้วก็ตัวนี้ได้เบาะ ชอบอ่ะ
โอ้โห
เบาะสวยมากพี่มิ
สีอะไรสีอัลมอนด์
ว สีแอล
อ่า
สีแอล ตอแหลปะ ตอแหลเบาๆนะนั่งได้ทั้งหมด7ที่นั่งนะคะ
อ่า
เขาเขียนไว้ว่า7ที่นั่งแต่บอกตรงว่าเกินแน่ๆนะคะเกินแน่นอนนะคะแล้วก็เบาะนะคะแถว2ผู้โดยสารแถว2บอกเลยว่านั่งสบายนะคะ สวยอะเบาะสีนี้
โอ้ยสวยมาก
ดูหรูนะดูแพงขึ้นมาแบบ10ล้านระดับนะคะฟังก์ชันการใช้งานดีมากและที่สำคัญขออนุญาตนิดนึง นี่
โอ้โห
สวย สวย สวยงามมากสวยไหมสวย
สวยมาก
สวยมากสวยมากจริงๆนะคะขออนุญาต
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
รุ่นนี้ไม่เคยเห็นอะข้างในคือสีนี้สวยนี่
อ่ะ ขับกล้วยนะคะ
แกล้งตาย แม่กลับมาก่อนแม่ต้องไลฟ์ก่อนนะคะ
เบาะข้างหลังนี่ก็คือเหมือนไม่มีใครนั่งเลย
เบาะแบบใหม่มากเบาะชิ้นหนังเบาะไม่มีเสียแม้แต่ชิ้นเดียวนะ
ใช่
รับประกันเลยไม่มีเสียแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะแล้วก็ตัวนี้ใส่นี่นะคะเขาเรียกว่า
นี่
USB 2 ช่องนะคะแล้วก็ไฟ 220 โวลต์ไฟบ้านได้ 1 ช่องนะคะอันนี้แค่ด้านกลางนะคะซอกในเดิมสวยงามมากลดลำดับเดียวและชอบมีคำถามกับลูกค้าว่าทำไมเขาถึงขาย
อ่าคำถามประจำอันนั้น
ยอดฮิตไหม
<laughs> ยอดฮิต
ยอดฮิตปะ ยอดฮิตปะทำไมเขาถึงขายเดี๋ยวฉันว่าฉันต้องได้ย้ายรถอ่ะพี่มิ้วเดี๋ยวเราเอารถไปแทงนี่ดีกว่าปะ มาพี่มิ้วเชิญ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  ทำไมเขาถึงขายจะบอกว่าบางท่านนะคะมีสาเหตุและปัจจัยในการขายเนี่ยไม่เหมือนกัน บางท่านคือ ใช้แล้วมันใหญ่ไป
ค่ะ
และสุดท้ายคือตอนแรกซื้ออ่ะเพราะอะไรเพราะตอนออกป้ายแดงมันสวยพอมาใช้จริงๆนะดัน คิดว่ามันใหญ่ไปนะคิดว่ามันใหญ่ไปก็เลยเอ้ยไม่ตอบโจทย์นะอย่างคันนี้ จะบอกให้ เจ้าของเดิมนะ ไปเปลี่ยนไปเล่นพรีเมียมคาร์
อ่า
พอใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะชอบแต่ตอนแรกคิดว่าลูกๆเดี๋ยวจะไปเที่ยวด้วย สุดท้ายไม่ไปไง สุดท้ายไม่ไปกับพ่อแม่พ่อแม่ก็เลยว่าขายซื้อขับเบนซ์ BM ดีกว่านะคะก็เลยตัดสินใจขายดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวไปขออนุญาตย้ายรถให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะ จะบอกว่าตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะสวยที่สุดเลยนะคะคันนี้ไหนๆได้นั่งข้างในละนะคะหลบร้อนนิดนึงนะพี่มีแพนไปดูหน่อยวันนี้ลูกค้าเข้าแน่น
ลูกค้าแน่นมาก
นึบหนึ่งหนังอึ่งอัง
โอ้ยคนดู15คนดูแล้ว
มากๆเย้แคปไปหน่อยได้ไหมอะพี่มิวถ่ายไปหน่อยสิแคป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 
อ่ะแคปแคปแคปยังไง แคปเดี๋ยว
ไม่บอกแม่
น้องน้องน้องมิวไม่ใช่เกิดจากไอโฟนนะคะแป๊บหนึ่ง
มิวบอกว่าหนูเหนื่อยกับแม่เหลือเกิน
อ่าแต่แคปยังไง
อ่ะถ่ายไว้เถอะนะจะบอกก่อนว่า
อ่ะได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะ
อ่ะได้แล้วนะโอเคนะ จะบอกว่าเหนื่อย เด็กทีมงานเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยกับใครรู้ไหมเหนื่อยแต่กับอีแม่นี่แหละเฮ้ย
อ่า
เลขไมล์หน่วย10ร้อยพันหน่วย10ร้อยพันหมื่นหน่วย10ร้อยพันหมื่น
อ่า
ชัดๆนะ หมื่นเหรอ
ชัดๆใช่
13,000เหรอ 13,000เหรอ
อ่า น้อยมาก
เดี๋ยวนะ ตอนนี้งงกับอีเลขไมล์ Stormtrak กับ V6 กับ อีซูซุมากเลยวันนี้มาแต่เลขไมล์น้อยๆมากนะคะคันนี้สวยงามมากนะคะภายในนะคะโอ้โหพวงมาลัยไม่มีโทรมเลยเนี่ย
ใช่ โอ้โห
แม่กลับมาก่อน แล้วก็เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าหน้าจอก็ได้หน้าจอกลางขนาดใหญ่นะคะต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะคะ มีตัว Navigator มาให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยว่าตัว Navigator เนี้ยจะไม่เสถียรนะคะมันเสถียรแบบมากๆถึงมากที่สุดนะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องละเพราะว่าทีมงานไม่พอเดี๋ยวเพื่อนต้องไปช่วยทีมงานก่อนนะคะทีมงานไม่พอเดี๋ยวจะต้องไปช่วยทีมงานละ เสียใจขออีกนิดเถอะมิวขออีกนิดเถอะ คูแม็ก
นี่โอ้โห
เบาะนี่คือ เบาะ หลังเย็นนะ
คูแม็ก
มันเอ้ย
อ่ะ
มันเย็นแต่ มันเย็นจริง
อ่ะ
ลูกค้า ดันเพื่อนนะดันชอบคันนี้มากกว่าสีเทาแลมโบ
ค่ะ
เพราะว่าภายในมันดูสว่างเห็นไหมในกล้องสว่างไว้
ใช่ใช่สว่างตามาก
เดี๋ยววะประธานโทษนะขอลืมแชร์ เดี๋ยวแชร์แป๊บนึง ลูกค้า ด่าทีมงานไว้เยอะ
โอ้โหผนังก็คือไม่มีอะไรเลยนะคะผนังสะอาดมาก ไม่มีสำนักไหนติดอยู่นะคะ
วิไลฟ์ไปเพียงแค่16นาทีเองอะจริงๆเพื่อแบบ ไม่มีหรอกอะไรนะพี่สักกรินบอกไม่มีหรอกแคปชั่นอ่อยถ้าคนมาอร่อยไม่ต้องอ่อยก็ได้กิน
อ่าแกจะยิงมาทุกวันนะคะ
เน็ต
FC
พี่อยู่ที่ไหนอะ
FC วิน 168
เน็ตมาก เน็ตมากแคปชั่นที่เน็ตมาก
รถดีราคาดีที่วิน168
เน็ตเอาอีก เอาอีก แต่รู้แค่เพียงว่าตอนนี้ รถหนูสวยมากแค่นั้นแหละหนูรู้แค่นั้นเลยตอนเนี้ยคือภายในสวยงามมากสวยจริงๆนะภายในเนี่ยดูดิเส้นสีแบบ rose gold นะเป็นสี rose gold เลยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพื่อขอแชร์สักครู่หนึ่ง อุ้ย10คนดูไม่ตกอะ
ใช
ปิดไม่ได้
่
ปิดไม่ลง
คนดู รออยู่
ปิดไม่ลงเลย นะ
หนีไม่ลง
อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวจะ พี่ไออันนี้คนใหม่ใช่ไหม ที่ดูไว้เมื่อวานใช่ไหม สรุปจะเอาคันนี้เนาะโอเคแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพาชมห้องเครื่องนะเดี๋ยวจะไปกันแล้วในไลฟ์สดลูกค้าบุกตอนนี้ลูกค้าบุกดูมาก <laughs> โอ้ประกาศหาทีมงานเพิ่มได้ไหมเนี่ยมีตำหนินิดนึงมิ้วนะ
ให้ดูตำหนิเลยนะ
พี่อาร์มช่วยหน่อยปะ ซื้อวันนี้วันเดียวแถมเจ้าของด้วยเอ้ย นะเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ Blue Power นะคะสวยงามมากนะคะภายในเครื่องสะอาดกริบ ไม่มีตำหนิให้แจ้งเลยนะคะไม่รู้จะเอาตำหนิตรงไหนมาแจ้งนะใครสนใจนะรุ่นนี้ ราคาวันนี้ลืมบอกเขา
ลืมบอกราคาโอ้ยคนดูขึ้นอีกแล้ว
1,250,000 บาทลูกค้าจ๋านะประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนบาทนะจะบอกให้ว่าการคำนวณในเรื่องของตัวรถเนี่ยคำนวณยังไงนะเวลารถอ่ะเดินออกทางมาจาก
ใช่
ศูนย์ ป้ายแดงปุ๊บปั้ง ราคารถหายไปแล้ว 30% เพราะฉะนั้นนะถามว่าคันนี้คุ้มไหม
นะ
คุ้มนะ warranty เหลือเลขไมล์เพียงแค่ 10,000 โลเท่านั้น เท่านั้นเลยจริงๆ ใครสนใจ F ได้ F เก็บได้เก็บนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ลูกค้ากำลัง บุกดิฉันแล้วนะ อ่ะโอเคนะคะ วันนี้เพื่อขอกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีพี่อ้ำค่ะ